สวัสดีครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนเดี๋ยวนะครับหาหาไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ ก็สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า นะครับก็นะครับวันนี้ผมมีเนื้อหาดีๆมาฝากนะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะ นะครับหลายๆท่านเนี่ยนะฮะเพิ่งเข้ามาในธุรกิจหลายๆท่านยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับหลายๆท่านได้ยินเสียงกันครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับนะฮะ นะครับวันนี้ผมมีประมาณเจ็ดหัวข้อนะครับเจ็ดหัวข้อโดนๆเลยที่แบบเฮ้ยทำไมสมมุติเรามี downline ใช่ไหมครับทำไม downline เนี่ยเราไม่ active สักทีนะฮะทำไม downline เราถึงแบบไม่ทำธุรกิจสักทีนะไม่สปอนเซอร์สักทีนะครับทำไมไม่เปิดคนใหม่สักทีหรือว่าทำไมไม่เรียนรู้สักทีหรือไม่ซื้อสินค้าไม่ใช้สินค้าสักทีวันนี้ผมมีประมาณเจ็ดหัวข้อที่จะมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับสั้นๆนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับเจ็ดหัวข้อนี้นะครับอ่าลองดูนะครับ downline เราเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเราเป็น <laughs> หรือว่าเราเป็นหยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะนะครับอ่ะสี่เหตุผลเอ้ยเจ็ดเหตุผลที่ downline เราทำไมไม่ active นะครับแต่สิ่งที่มันสำคัญนะครับก็คือการที่เราจะต้องเพิ่มรายชื่อทุกวันด้วยนะครับถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจ The Dreamer เราต้องมีรายชื่อนะครับรู้จักทักคนเป็นนะครับทักคนเป็นอยู่ในสังคมใหม่ๆบ้าง หลายคนทำ The Dreamer เราก็อยู่แต่ใน The Dreamer อย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ได้ไปเจอแบบเออสมมตินะครับไปฟิตเนสไปเจอคนออกกำลังกายอ่ะผมเห็นหลายคนไปเต้นลีลาศใช่ไหมไป dance เออไปออกกำลังกายตอนเย็นเราก็ได้เจอคนเราได้ทักคนถูกไหมครับเนี่ยคือคือถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายในธุรกิจ The Dreamer เราต้องจักทักคนเป็นนะนะครับมีสัมพันธภาพที่ดีนะครับอ่ามาดูนะครับสี่เหตุผลเออเจ็ดเหตุผลสี่อยู่เรื่อยเลยนะครับ ขีดค่าก่อนผมไปไปเขียนเป็นเลขสี่นะครับโอเคอันที่หนึ่งก่อนนะครับเราสปอนเซอร์เขาเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เขาไม่เชื่อว่าเขาทำได้อืมนะฮะนะครับเขาไม่เชื่อว่าเขาทำได้นะครับ เอ่อบางครั้งบางคราวเขาเข้ามาเนี่ยเขาเขาเห็นภาพความสำเร็จของคนอื่นคนนั้นก็ทำได้แหละคนนี้ก็ทำได้แหละ นะฮะคนที่อ่าบ้านไม่มีประตูบ้านก็ทำได้ก็เขาไม่มีประตูบ้านนี่ก็เขาจนนี่เขาเลยทำได้ <laughs> มันเป็นข้ออ้างให้กับตัวเองเสมอเลยนะครับก็เขาแบบโอ้ต้องหาต้องมีภาระเยอะเขาเลยต้องต้องทำเนี่ยเราชิลอยู่แล้วเราก็เลย นะครับเอ่อไม่ active ก็ได้หรือเออคนนั้นก็เป็นหมอคนนี้เป็นเอ่อตำรวจคนนั้นเป็นนี้คนนั้นเป็นอย่างง้นอย่างนี้นะครับคือเป็นเหตุผลเป็นข้ออ้างให้กับตัวเองที่นะครับตัวเองคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อะทุกคนสำคัญนะฮะก็คือ เขาต้องเชื่อว่าตัวเขาทำได้ก่อนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรสิ่งที่จะทำให้เขาเชื่อว่าเขาทำได้ก็คืออะไรครับก็คือให้เขาเข้าห้องประชุมแบบนี้แหละ เขาให้เขาฟังลิงก์นะครับพาคนเข้างานประชุม โอ พี พี นะครับ พาเข้างานต่างๆนะนะครับ พาไปเจอกับ upline ให้ยืนยันความเชื่อความสำเร็จได้นะครับ ให้ upline เอ้ยพาไปเจอกับ upline ครับ เพื่อให้ upline เนี่ยนะครับเพิ่มระดับความเชื่อให้กับเขา ฟังสื่อเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองนะครับ อันนี้สำคัญนะฮะเขาไม่เชื่อว่าเขาทำได้ เขาก็เลยไม่ active สักที อันที่สองนะครับก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรใน The Dreamer จริงๆนะครับ เหมือนที่ผมพิมพ์ลงไปใน Facebook เนาะนะครับ คือบางครั้งบางคราวเนี่ยเราต้องฝึกฝันก่อนฝึกฝนจริงๆนะนะครับ ในธุรกิจเนี่ยบางทีมันขับเคลื่อนด้วยความฝันน่ะนะครับ ไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามอ่ะเอาทุกคนว่าจริงไหมนะครับทำธุรกิจอะไรก็ตามเราก็มีความฝันอยากอยากอยากให้ธุรกิจของเรามาประสบความสำเร็จแล้วเราจะได้อะไรถูกไหมเราฝันอยากให้อะไรดีอะอยากให้คนที่บ้านสบายนะครับ อยากให้แฟนไม่เหนื่อยใช่ไหมฝันอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆนะครับ ฝันอยากได้รถสักคันเป็นของตัวเองรถใหม่นะครับฝันคุณต้องชัดด้วยนะครับเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรใน The Dreamer ที่ไปตอบโจทย์ความฝันของเขาได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราต้องฝึกฝันก่อนฝึกฝนเออทุกคนว่าจริงไหมฝึกฝันก่อน ในธุรกิจเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องมีเลยมันคือ Dream Chart หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยทำนะครับเออหลายคนอาจจะเคยทำแล้ว Dream Chart อ่ะเออความฝันของเราเนี่ยนะครับคืออะไรความฝันของทีมงานของเราคืออะไร วันไหนเขาเขาเรียกอะไรวันไหนเขาน้อยๆวันไหนเขาเหนื่อยๆเราจะเราจะได้รู้ว่าความฝันของทีมงานเขาเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยคุณจะเลิกเหรอนะครับถ้าฝันคุณใหญ่ขนาดเนี้ยปัญหาคุณนิดเดียวเนี่ยนะครับคุณจะไม่เลิกง่ายใช่ไหมครับถ้าเราฝันใหญ่ปัญหาเราจะเล็กทันทีนะครับฝันให้ใหญ่กว่าปัญหา เพราะฉะนั้นเราทำงานใหญ่ปัญหาเล็กนิดเดียวนะครับมันอาจจะมีเยอะนะครับแน่นอนก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับไม่มีงานไหนไม่มีปัญหาผมบอกงี้นะฮะงานที่มีปัญหาเยอะผมบอกเลยงานงานนั้นรวย <laughs> ใช่ไหมงานที่ไม่มีปัญหางานที่ราบเรียบลื่นๆไหลๆไปได้เรื่อยๆนะฮะก็มีนักบินนะนักบินเนี่ยเรียบๆเรื่อยๆนะนักบิณฑบาตหยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะนะฮะเอาก็นักบินนักบินก็อาจจะมีปัญหาได้ณตอนนี้นะครับก็โอเคนะครับหยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะก็มันต้องมีปัญหาหมดนะครับยิ่งปัญหาเยอะยิ่งรวยไม่มีงานที่มีปัญหาครับงานที่มีงานที่ปัญหาน้อยลองลองคิดดูงานที่มีปัญหาน้อยดูครับเราเคยเห็นเอ่ออะไรอะนะฮะงานที่มีปัญหาน้อยนะฮะคนที่แบบอ่ะทำงานบนสายพานการผลิตเออผมเห็นคลิปจีนน่ะเขามีความเชี่ยวชาญมากในการแบบเขาเรียกอะไรใส่อ่าปิดฝาหลอดเออปิดฝาหลอดยาสีฟันอ่านี่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ยปัญหาน้อยถูกไหมครับเงินก็น้อยแต่ถ้าปัญหานั้นเยอะอะเงินก็เยอะอะเออมีการแก้ปัญหาปัญหาจุกจิกอะยิ่งปัญหาในเครือข่ายปัญหาเยอะไหมปัญหาเยอะเออ ปัญหาเรื่องคนเยอะไหมเยอะนะคนนั้นไม่ทำคนนี้เป็นอย่างโน้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ ยิ่งเยอะเรายิ่งรวย ยิ่งแก้ได้เรายิ่งรวย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรามีความฝันฝันที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ คุณรวยแน่นอนนะครับ คุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ข้อที่สามนะฮะทำไม downline ถึงไม่ active สักทีก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มยังไงจริงไหมต้องขอบคุณแม่แต๋วนะครับที่ส่งมาเห็นไหมเขาก็มันมีวิธีการเริ่มต้นน่ะไม่กี่อย่างหรอกครับนะครับ ใช้สินค้ามาประชุมเชื่อเชื่อ upline ใช้สินค้ามาประชุมอ่าเข้าระบบอ่ะมันก็มันก็มีแค่เนี้ยธุรกิจเครือข่ายนะครับของของแม่แต๋วที่ส่งมาเห็นไหมมีมีทั้งหมดกี่ข้อสิบข้อใช่ไหมก็ดีมากๆนะครับที่ส่งมานะครับก็มันก็ไม่ยากอะจริงๆนะครับมันก็มีขั้นตอนให้เดินตามแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มยังไง เริ่มจากอะไรครับ ก็เริ่มจากเข้าประชุมเข้าเรียนรู้นะครับใช้สินค้ามาประชุมเชื่อ upline นะแล้วก็เริ่มออกไปชวนคนเป็น President เป็น President เสร็จเป็น Sapphire ทำซ้ำๆสม่ำเสมอเป็น Sapphire เป็น Ruby Emerald Diamond จนประสบความสำเร็จทำซ้ำๆทำเรื่องเดิมๆกับคนใหม่ๆทำเรื่องเดิมๆกับคนใหม่ๆจำคำนี้ไว้นะครับ ธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้ยากครับ แต่เราต้องสม่ำเสมอ แต่สิ่งที่มันสำคัญก็คือเราต้องเพิ่มรายชื่อเป็น อืมเพิ่มรายชื่อให้กับตัวเองเป็นนะฮะเพิ่มทรัพย์สินให้กับตัวเองเป็นนะครับ โดยการทักคน เออนะฮะเจอใครใครก็ทักไปหมดเลยนะครับ ทักเขานะ แต่ไม่ใช่ไปจีบเขา <laughs> ทักเขานะครับ ทักคนเป็นนะฮะคุยกับเขาเป็นโน่นนั่นนี่นะครับ สร้างสายสัมพันธ์แล้วอย่าเพิ่งชวนอ๋อผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับ พอดีว่าที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ปกติก็แบบสั่งน้ำดื่มเนาะนะครับ แล้วก็ก็เลยแบบเออเฮ้ยเอ่อมันต้องค่อนข้างใช้น้ำค่อนข้างเยอะที่บ้านนะครับ แล้วก็นะครับเอ่อต้องใช้เครื่องฟอกอากาศหลายตัวนะฮะผมก็ชวนไม่ใช่ชวนขอโทษครับ ผมก็สมัครนะฮะเอ่อเครื่องกรองน้ำยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ Amway นะ <laughs> ไม่ใช่ Amway นะนะครับ กับเครื่องฟอกอากาศมันก็มีครบเซตเลยหลายตัวก็เอามาให้กับสมาชิกด้วยด้วยนะครับ แล้วก็มาติดในบ้านนะครับกลิ่นมันจะได้มันบางทีมันกลิ่นขี้แมวไงแล้วตัวใหญ่สั่งตัวใหญ่มาเลย เราก็ได้รู้จักกับเซลล์นะฮะผมก็ถามน้องเป้น้องปายก็อยู่นะครับอ่าน้องเมื่อวานน้องเป้น้องปายมาด้วยนะครับ มีสมาชิกมาก็มาทุกช่วงเวลานะครับ ก็ผมก็มีโอกาสได้นั่งคุย ผมก็ถามคำถามเขาครับ ก็ถาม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 ไปเรื่อยๆ ถามไปจนเรื่อยๆ จนเออได้รู้ แล้วเขาก็อยากทำนะนะฮะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวส่งข้อมูลแล้วก็นัดกันนะเขาเขาอยากทำนะนะครับเขาเป็นเอ่อเอ่อเป็นเซลล์แล้วกันนะครับ ไม่มีเงินเดือน เออไม่มีเงินเดือนผมบอกอ๋อไม่มีเงินเดือนเหรอแล้วต้องขายกี่เครื่องเนี่ยถึงจะถึงจะได้เงินเขาบอกว่านะครับเขาได้เงินต่ำสุดเนี่ยคือ เจ็ดพัน สูงสุดคือ สามหมื่น นะครับถ้าขายขายไม่ถึงสิบเครื่องเขาจะไม่ได้เงินค่าคอมมิชชั่น สองแสน นะครับ สองแสน กว่าบาท ถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่น เออ แล้วต้องไปเปิดบูธ เสียตังค์เปิดบูธเอง เสียตังค์ซื้อของพรีเมียมเอง คือทุกอย่างทำเอง ทำเองหมดเลยนะครับ แล้วเหนื่อยมาก บางครั้งบางคราวต้องให้แฟนมาติดตั้งเครื่องกรองอากาศเองเนี่ย ผมก็ถาม ถาม ถามจนมีสายสัมพันธ์มีไลน์ แล้วเดี๋ยวส่งข้อมูลให้ แล้วผมก็ถามไม่คิดจะทำธุรกิจออนไลน์บ้างเหรอ เขาก็บอกว่า เออ เฮ้ย เขาก็อยากทำนะ อยากหาอะไรทำเพิ่มนะครับ แต่เขาไม่รู้จะเริ่มยังไง เพราะว่าเขาก็ปวดหัวกับไอ้เครื่องกรองน้ำของเขาอยู่แล้ว <laughs> นะฮะ แต่ผมก็ยังไม่ ไม่สปอนเซอร์เขานะครับ ก็ยังไม่สปอนเซอร์เนี่ย เราได้รายชื่อไหม ได้รายชื่อแล้ว เราต้องทำแบบนี้นะ นะฮะ เราเห็นคนที่สมมุตินะครับ เราไปเดินตามห้างตามอะไร เราเห็นคนที่ตั้งใจทำงานไหม ผมว่าเราเห็นคนที่ตั้งใจทำงานเยอะแยะเต็มไปหมด เราเคยเห็นคนที่แจก แจกอะไรโบชัวคลินิกความงามไหม แล้วเขาขยันไหม เขาขยันนะ ไม่งั้นเขาไม่ไปยืนแบบนี้หรอก แล้วอาจจะไปสร้างสายสัมพันธ์ แล้วขอเบอร์ไว้วันหน้าวันหลังเรามาสปอนเซอร์ได้ไหม สปอนเซอร์ได้ เราไปเดินตามห้างมีคนเปิดบูธชงชิม เออ เราก็เออชิมสินค้าเขาใช่ไหม นะฮะ ไม่ต้องซื้อก็ได้แล้วแต่ <chuckles> แต่เราก็ได้สายสัมพันธ์ได้รายชื่อมา นะฮะ เนี่ยคุณจะได้คนขยันเลยนะ คือคำว่าเลือก เลือกคนได้เนี่ย คุณสามารถเลือกคนได้เลยนะ จริงๆ The Dreamer ชวนได้ทุกคนยกเว้นหมากับเสาไฟฟ้าทุกคนว่าจริงไหม แต่ถ้าเราเลือกได้แบบเนี้ย ทำไมเราไม่เลือกไปทักสายหาสายสัมพันธ์แบบนี้ล่ะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปไกล เขาไม่รู้จะเริ่มยังไงใช่ไหมนะครับ เราก็เริ่มจากการใช้สินค้ามันก็มีระบบอยู่แล้ว ใช้สินค้ามาประชุมนะครับ ก่อนโทรหาลูกค้าเราก็ต้องมาเรียนรู้ก่อนนะครับ วิธีการโทร วิธีการสปอนเซอร์นะครับ วิธีการนัดหมายใช่ไหม นัดหมายอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ข้อที่สี่ อันเนี้ยสำคัญเลยนะฮะ นะครับ เหตุผลที่ downline ของเราไม่ active สักทีนะฮะ หรือเป็นเหตุผลของเรา <chuckles> หรือเป็นเหตุผลของเราหยอกเล่นหยอกเล่น ข้อที่สี่นะครับ เขาเข้าใจผิดในเรื่อง เขาเข้าใจผิดในเรื่องของความสำเร็จ เขาไม่เข้าใจธรรมชาติของความสำเร็จครับ เขาเข้าใจว่าเขาพยายามแล้ว <chuckles> เขาเข้าใจว่าเขาพยายามแล้ว ก็ฉันพยายามแล้วไง ฉันพยายามทำแล้วไง นะครับ พยายามของเขากับของเราไม่เหมือนกัน ใช่ไหม ความพยายามของคนสำเร็จกับคนธรรมดาไม่เหมือนกัน ความพยายามของเขาที่บอกว่าเขาพยายามแล้วอ่ะ คือพยายามยังไง คือใน The Dreamer นะครับ มันไม่มี มันไม่มีการทำเยอะทำน้อย เอาจริงๆ ไม่มีการทำเยอะทำน้อย มันมีการทำถึงไม่ถึง คือเราจะวัดได้ยังไงว่าเขาทำเยอะ ถ้าเขาชวนไปคนสี่คนเนี่ย มันหมายความอาจจะ อาจจะเยอะสำหรับเขาก็ได้ ใช่ไหม สมมติเขาชวนไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคน เขาบอกว่าเขาทำเยอะแล้ว มันคือแค่ห้าคนเองนะ มาตรวัดแต่ละคนมันไม่เท่ากัน นึกภาพออกไหมครับ นะครับ มาตรวัดของการชวนคน มาตรวัดของความขยันแต่ละคนไม่เหมือนกัน หลายคนบอกฉันขยันแล้ว ขยันยังไงอะ <chuckles> ยกหูโทรศัพท์ตั้งสี่ครั้งเนี่ย โทรหาเพื่อนไม่มีใครเอาเลย ฉันก็เลยเลิก นะครับ มาตรวัดของความขยันแต่ละคนไม่เหมือนกันไง มันมีแต่ทำถึงหรือเปล่า ถูกไหม ถ้าอยากได้ความสำเร็จ มันก็ทำ ต้องทำสิ่งที่ความสำเร็จชอบนะครับ พอเขาเข้าใจผิดเรื่องความสำเร็จ เขาเข้าใจผิดในเรื่องของความสำเร็จเมื่อไหร่ครับ เขาจะเริ่มโทษ เออ เขาจะเริ่มโทษ โทษอะไรครับ เออโทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง โทษไม่มีระบบ โทษ upline ไม่ดี โทษอะไรอีกอะโทษ upline ไม่ช่วย เออ ต้องมีแบบนี้ มันต้องทำแบบนี้ มันต้องมีแบบนี้ <laughs> เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไม่โทษ ต้องไม่โทษตัวเอง ผมคนหนึ่งแหละนะครับ ตอนที่ทำธุรกิจเครือข่ายไม่ได้มี upline คือ upline ชวนมา upline ก็เป็นแค่บอนเออ ผมก็ขึ้นตำแหน่งเอา ขึ้นตำแหน่งเอา ก็แซง upline ไปนะครับ upline เขาก็น่ารักนะเขาถ้าช่วยอะไรได้เขาก็ช่วยนะครับ แต่ upline ก็ไม่ได้เก่ง สักพัก upline ก็เลิก อืม เลิกยาวเลยด้วย <laughs> เลิกยาวเลยด้วยนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็ไม่ต้องมี upline แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าโอกาสของความสำเร็จเนี่ยครับ มันคือโอกาสของเรานะ ไม่ใช่โอกาสของ upline ทุกคนว่าจริงไหมอะอ่ะสมมุติเราเราเราเกลียด upline เราโกรธ upline แล้วเราไม่ทำใคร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 เสียผลประโยชน์ เรา เราถูกไหมไม่ใช่ upline เสียผลประโยชน์นะครับ upline ก็ไปหาคนใหม่ <laughs> ถูกไหมเราเนี่ยเสียผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นนะครับ เขาเข้าใจผิดในเรื่องธรรมชาติของความสำเร็จครับนะครับ เราเราต้องมี mindset ไม่โทษคนอื่นอะไม่โทษคนอื่น คือหนึ่งอย่างเลยที่ผมชอบมากในหนังสือมันมีหนังสือเล่มหนึ่ง Seven Habits ครับเออจอห์นอ่าฮาโควีเขียนนะครับ เล่มใหญ่หนามาก เล่มนี้หนามากเจ็ดอุปนิสัยของคนสำเร็จ มันมีข้อหนึ่งที่แบบเออเฮ้ยมันใช่เลยมันคือแบบว่าแบบว่าคือเราเนี่ยนะนิ้วชี้ของเราเนี่ยเวลาชี้ไปที่คนอื่นนะครับ อีกสี่นิ้วอีกสามนิ้วมันจะชี้กลับมาที่ตัวเองนะครับ เราเราควบคุมตัวเองได้เราควบคุมคนอื่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าโทษอะไรครับ เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตเราเองอ่ะทุกคนว่าจริงไหมนะฮะสิ่งที่เราเลือกคือสิ่งที่เราจะเป็นอ่ะนะฮะเราเป็นคนเลือกเองอ่ะเพราะฉะนั้นโทษใครไม่ได้ครับ เราเลือกเองนะครับเออนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญก็คือนะครับเอ่อฝันใครฝันมันอ่ะคือฝันใครฝันมันอ่ะ ไม่ใช่ฝันเราคือฝัน upline เข้าใจไหมนะฮะเออฝัน upline ก็เรื่องของ upline <laughs> ฝันเราอ่ะนะครับฝันเราอ่ะก็คือฝันเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้มาใครมาขโมยความฝันของคุณไปนะครับ ขนาดฝันยังต้องฝึกฝนเลย <laughs> โอเคนะครับ ข้อที่ห้าครับ ข้อเนี้ยสำคัญ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนแน่นะครับ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆพรุ่งนี้ค่อยชวนคนพรุ่งนี้ค่อยทำนะครับพรุ่งนี้ค่อยไปหาคนนี้พรุ่งนี้ค่อยโทร อืม ผมไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่านะครับ โทรศัพท์เนี่ยนะฮะโทรศัพท์เนี่ยบางครั้งบางคราวเราไม่กล้าไลน์หาใครบางคน บางครั้งบางคราวเราไม่กล้าโทรหาบางคนเพราะกลัวเขาปฏิเสธนะครับ โทรศัพท์มันเหมือนกับดัมเบลเลยหนักหนัก <laughs> เวลาให้ยกขึ้นหูยกหายกหูโทรหาเขากดไลน์หาเขาวิดีโอหาเขาเนี่ยนะครับหนักหนักนะครับ คือเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ มันมันก็ผัดวันไปไปเรื่อยๆนะครับ คือผมเข้าใจนะ เราอ่ะทำชอบทำสิ่งที่เราชอบก่อนถูกไหม เราชอบทำสิ่งที่เราชอบก่อน ไม่เป็นไรคนเนี้ยนะครับ เราไม่กล้าโทร ก็คิดว่าเขาไม่ทำหรอก แล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เราก็ไม่กล้าโทร คราวนี้มันสำคัญครับ ไม่ว่าเราจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าอยากสำเร็จก็ต้องทำสิ่งที่ความสำเร็จชอบ สิ่งที่ถูกต้องว่า เออ เฮ้ย ก็มันจะต้องแบบเนี้ย มันถึงจะได้เงินแบบเนี้ย มันถึงจะ เออ เขาบอกให้ list รายชื่อ มันก็ต้อง list รายชื่ออะ เขาบอกให้ชวนคนก็ต้องชวนคนอะนะครับ เขาบอกให้ขายของก็ต้องขายของอะ คือเรา เราไม่ได้ทำสิ่งที่ชอบเสมอไปถูกไหมนะครับ หลายคนไม่ชอบทักคนใหม่อะ ไม่ชอบคุยกับคน introvert โน่นนั่นนี่ อ้าว แล้วความ ก็ความสำเร็จมันชอบอะ คุณฝืนสักหน่อยได้ไหมนะฮะ คุณฝืนสักหน่อยได้ไหม ทักคนได้ ถ้าอยาก ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น มันก็ต้องฝืนบ้างนะครับ ข้อที่หกครับ ไม่สม่ำเสมอ เออ คือถ้าเราอยากเปลี่ยนชีวิตนะครับ เรา เราต้อง คือถ้าอยากทำ เอา อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆเนี่ย แต่มีข้อแม้ให้เราต้องเอาเป็นเอาตายกับงานนั้น แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะ เราจะทำไหม เออ เราไม่ ก็ไม่ ไม่อยากทำถูกไหม แน่นอน แต่เราอยาก อยากมีชีวิตใหม่อะ ถ้าอยากมีชีวิตใหม่ เราก็ต้องทำแบบเอาเป็นเอาตาย ผมไม่ได้บอกให้แบบทำ The Dreamer แล้วจะตายนะ เปรียบเทียบหมายถึงแบบ มันก็ต้องทำแบบสุดชีวิตอะ นะฮะ ถ้าอยากได้ความสำเร็จระดับที่มัน ระดับที่มันเป็นอิสรภาพอะ เลือกอะไรก็ได้อะ คุณจะเลือกกินอะไรก็ได้ คุณจะเลือก เลือกทำอะไรก็ได้ สิ่งในสิ่งที่ชอบได้อะ คุณก็ต้องยอมแลกอะไรบางอย่าง ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็ต้องทำแบบสม่ำเสมออะนะครับ หลายคนทำไม่สม่ำเสมอ ที่บอกว่าทำแล้วทำแล้วเนี่ย อ่ะ ทำสามวัน <chuckles> ทำ The Dreamer ทำแล้วตอนไหน ทำ The Dreamer ตอนแล้วตอนที่ อ่ะ เข้าประชุมตอนเย็นครั้งนึง อ่ะ ทำแล้ว นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญนะครับ อย่าทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ แต่ให้ทำสิ่งที่ความสำเร็จชอบ ความสำเร็จชอบอะไร เออ ใน The Dreamer ความสำเร็จชอบอะไรครับ ชอบให้ทักคนใหม่ ใช่ไหม เออ ชอบให้เข้าประชุม ชอบให้ใช้สินค้า เนี่ย The Dreamer เนื้องานมันก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ นะครับ เราก็ต้องทำสม่ำเสมอ สม่ำเสมอ สม่ำเสมอ สำคัญเลยนะครับ ตัวเราเองเนี่ยต้องเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ สแตมป์นะฮะ สแตมป์อภิวัตร ไม่ใช่นะฮะ นะ พาดพิงเขาอีกเนี่ย ไม่ใช่นักร้องนะฮะ สแตมป์อะ สแตมป์เวลามันแปะหน้า หน้าจดหมายอะนะครับ แน่นอนมันเป็นจุดเริ่มต้น ใช่ไหมครับ แปะไปหน้าซองปุ๊บเขียนความฝันของเราเป็นแบบนี้ เออ อยากได้รถ อยากได้บ้าน อยากได้เงินสักหนึ่งล้านบาท อยากได้วันละสี่หมื่นบาท อยาก อยากให้ลูกสบาย อยากให้เมียสบาย อยากให้สามีไม่ทำงานหนัก อยากให้อะไรก็ว่าไปอ่ะ เราอยากได้อะไร สแตมป์พอมันแปะตรงจุดเริ่มต้นเสร็จปั๊บ ประเด็นก็คือ สแตมป์มันก็ยังจะแปะไปถึงปลายทางอยู่ดี ต้องเป็นสแตมป์ให้ได้อะนะครับ ตัวเองต้องเป็นสแตมป์อะนะฮะ จากจุดเริ่มต้นไปจนจุดสิ้นสุดนะฮะ จนถึงปลายทางจนถึงความสำเร็จให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ทำแบบไหนรู้ไหม ถึงสำเร็จ เออ นะครับ เหมือน เอ่อ อยู่ในลู่ของเรา ผมบอกงี้ อยู่ในลู่ของเรา เราไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอกครับ เราไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นครับ เราแข่งกับคนอื่นเนี่ยนะฮะ เราก็จะมองซ้ายมองขวา เราลองนึกภาพสนามแข่งม้าอะนะฮะ ใครเคยเห็นม้าแข่งบ้าง เวลาม้าแข่งเนี่ย มันแข่งแข่งกันนะครับ มันมีทั้งหมดกี่ลู่ ผมจำไม่ได้ มันเป็นเจ็ดแปด เจ็ดแปดตัวเนาะ วิ่งแข่งกันเนี่ย เออ สังเกตนะ มันจะมีตัวควบบังเหียนใช่ไหม แล้วมันมีที่บังตาเล็กๆอ่ะ บังตาเล็กๆ ไม่ให้มันมองข้างๆ ไม่ให้มองม้าแข่งข้างๆ นะครับ ไม่ให้มองข้างๆ ซ้ายข้างขวาเนี่ย ให้มันให้มองข้างหน้า มันแปลว่าอะไร แปลว่าเราไม่ต้องสนใจ เราไม่วอกแวกไปแบบ ไปมองอะไรที่ไม่ ไม่ส่งผลต่อความสำเร็จเรา นึกออกไหมครับ นะครับ เอ่อ ถ้าเป็นชาวลำปางก็จะเป็นม้าลำปางใช่ไหม เขาต้องบังตาไว้ เวลาเขาดึงบังเหียนน่ะ ผมสังเกตนะ ตอนที่เขา ตอนที่ไปลำปาง เวลาเขาดึงบังเหียน เขาดึงบังเหียนขวาใช่ไหม คือมันก็บังตา บัง บังตาไอ้ทางอื่นไปเลยนะครับ มาดึงขวาหัวโยกไปปุ๊บ มันก็ไปตามตรงนั้นนะครับ มันก็มองเป็นเส้นตรง เพราะดึงบังเหียนออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เหมือนกับม้าแข่งอะทุกคน ม้าแข่งถ้ามันมัวแต่มองข้างๆ มันอาจจะหกล้ม เราเคยเห็นคลิปแบบคนวิ่งแข่งกันไหม คนวิ่งสี่คูณร้อยเมตรไหม เขาไม่หันมามองนะ เขาไม่หันมามองคู่แข่งนะ แล้วผมเห็นคนที่หันมามองคู่แข่งอะ ชอบโดนคู่แข่งแซง จริงๆ เอาทุกคนลอง ลอง ลองนึกภาพตามผมดิ เวลาเห็น เวลามองคู่แข่งนะครับ นะครับ อ่า เราวิ่งอยู่วิ่งสุดชีวิต วิ่งสี่คูณร้อย เราหันขวาปั๊บ เรียบร้อยโดนแซง ผมเห็นแบบนี้มันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอาแข่งมอเตอร์ไซค์ แข่งรถ แข่งอะไรก็ตาม นะครับ เชื่อไหมครับ เออ รถแข่งบาง บางรายการเนี่ย ไม่มีกระจกมองหลัง <laughs> นะฮะ โอเค นะครับ วันนี้ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่คือ เจ็ด เหตุผลโดนๆนะครับ ที่ทำไม downline downline ของเราไม่ทำงานสักที ไม่ active สักที นะ ไม่ active สักที downline หรือเราครับ ที่ไม่ active <laughs> หยอกเล่นนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับเช้านี้ครับ ขอให้ทุกคนขายดีขายหมดขายไม่พอ ขอให้ทุกจังหวัดนะครับ เอ่อ เคลื่อนคนเป็นเห็นโอกาสเนาะ นะครับ แล้วก็ทำงานพื้นฐานเยอะๆนะครับ ทักคนใหม่ สปอนเซอร์ ถ้าคุณออกจากบ้านไม่ได้ เออ วันนี้ฝนตก ทำยังไงดีล่ะ ถึงจะเดินไปข้างหน้าได้ โทรศัพท์ก็มี ใช่ไหม อินเทอร์เน็ตก็มีนะครับ ลงทุนหน่อย เราต้องมีต้องอินเทอร์เน็ตนะสำคัญ <laughs> มือถือ โน่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็ เออ ไม่มีอินเทอร์เน็ตจะเจอกันได้ไงในห้องนี้ ถูกไหม นะครับ list รายชื่อออกมา Dream list อันนี้โคตรสำคัญเลย Dream list เนี่ยเพิ่มรายชื่อทุกวันน่ะนะครับ สมุดของคุณน่ะ เออ คุณจะมีรายชื่อสมมตินะครับ สี่สิบ คน คุณก็จะมี สี่สิบ คนอยู่อย่างนั้นน่ะ <laughs> ชวนไปหมดแล้ว สี่สิบ คนเนี่ย เออ เอาสัก แปด คน เออ มาทำจริงๆสัก สอง คน เราก็ไม่มีรายชื่อใหม่ๆเติมเข้ามาใน Dream List ใน ใน Name List ไม่ใช่ Dream List ขอโทษครับ Name List เลย แล้วก็ต้องมีรายชื่อใหม่ๆเติมเข้ามา เติมเข้ามานะครับ หาคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นะครับ ไม่ใช่แบบ เออ ธุรกิจที่หาคนไปตลอดนะ แต่ถ้าคุณถักทอเครือข่ายสร้างจน จนมันถึงจุดที่แบบ turning point จุดที่มันเป็น compound effect แล้วอ่ะ คุณก็ไม่ต้องหาไปตลอดหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าในธุรกิจเนี้ยแผน binary อ่ะ มันแค่เจอสองคน สองคนที่ใช่ซ้ายขวาต้องใช่ด้วยนะ เออ นะฮะ ถ้าคุณเพิ่มรายชื่อทุกวันได้นะครับ คุณก็เป็น Diamond ได้เอาจริงๆ ถ้าอยากเป็น Diamond นะครับ ก็ลอง list รายชื่อดูนะครับ ลองสร้าง สร้างรายชื่อดูนะครับ คนบนโลกนี้ คนในประเทศไทยคือเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อยู่ที่เรานะครับ กล้า list มันหรือเปล่า กล้าทำมันหรือเปล่า วันนี้ผมเป็นกำลังใจให้นะฮะ ขอให้เป็นเช้าที่สดใส สดใสไม่เอ่ย สดใสกด เจ็ดแปดเก้า ให้หน่อย เจ็ดแปดเก้า ครับ อ่ะ ท่านที่ฟังถ่ายทอดสดอยู่ก็ไม่ต้องกดก็ได้นะครับ <laughs> ผมอัดไว้ใน YouTube ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวฟังกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ในช่องของบริษัทเนาะนะครับ สำหรับวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ขายดีขายหมดขายไม่พอ แล้วก็อย่าลืมความฝันของตัวเองนะครับ ถ้าคุณฝันใหญ่ปัญหาคุณเล็กทันทีนะครับ แต่คุณถ้าคุณฝันเล็กนิดเดียวสมมุตินะครับ อยากได้ The The Dreamer สักพันหนึ่ง อยากได้ The Dreamer พันพันหนึ่งเนี่ย คุณเจอปัญหาที่มันกระทบกระเทือนนะคุณพร้อมเลิก ใช่ไหม แต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จใน The Dreamer อยากเป็น Diamond แล้วอยากให้ลูกหลานรวนเหลนหลนสบาย แน่ฮะ คุณเจอปัญหานิดเดียวอ่ะ คุณไม่ท้อหรอกนะฮะ โอเค ผมเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากครับ ขอคืนไมค์ให้กับท่านวิทยากร ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านประธาน